สวัสดีครับ คลิปนี้มาดูมะพร้าวนะครับ ที่ปลูกไว้ประมาณ 3 ปี เมื่อคลิปที่แล้วก็ได้นำเสนอไปแล้วนะครับ ออกจั่น หลายจั่นแล้วนะครับ แต่ไม่ติดลูกนะครับ นี่ร่วงหมดครับ นี่ก็ติด 2 ลูก นี่ออกจั่นใหม่ ก็ได้ดูวิธีการของเกษตรกรบางรายนะครับ ที่มะพร้าวออกจั่นแล้วไม่ติดลูก มีวิธีการโดยใช้ เรียกว่าเหล็กแหลม หรือเป็นสกัดนะครับ ที่จะตอกเข้าไปในลำต้นนะครับ มีจั่นไม่ติดนะครับ เดี๋ยวจะใช้สกัด พอดีผมสกัดไม่มี ก็จะใช้ไขควงขนาดใหญ่นะครับ ตอกลงไปให้เป็นรูนะครับ ลึกประมาณสัก 3 นิ้ว 4 นิ้วนะครับ ประมาณนี้อย่าให้ลึกเกินนะครับ เดี๋ยวก็ไปถึงกลางลำไส้อาจจะเสียหายได้นะครับ ครับใช้ไขควงแหลม นี่ก็ใหญ่นะครับ จะต่อเข้าไปที่ลำต้นนะครับ เพื่อกระตุ้นให้มะพร้าวที่ออกจั่นได้ติดลูกนะครับ ครับ ตอกนี่ครับ ประมาณ 3 นิ้ว 4 นิ้ว แล้วก็คว้านครับ นะครับ นี่ ลองดูครับว่าออกจั่นแล้วจะติดลูกหรือไม่ คว้านนะครับ อย่าเจาะลึกไปถึงแกนกลางลำต้นนะครับ ซึ่งทำให้มะพร้าวนั้นเสียหายได้ครับ นี่ก็เป็นรูนั่นนะครับ ไม่ต้องอุดนะครับ ปล่อยอย่างนี้ เดี๋ยวอีกสัก 2-3 สัปดาห์ มาดูนะครับ จั่นที่ออกใหม่จะติดลูกหรือไม่นะครับ ครับนี่ก็ออกอีกหลายจั่น เป็นวิธีการที่เกษตรกรบางรายนำไปใช้แล้วก็ได้ผลนะครับ ก็เลยนำมาทดลองที่สวนนุนาขุนทอง มะพร้าวน้ำหอมจากแม่กลองสมุทรสาครนะครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อไปว่า นี่ครับ ไม่มีลูกติดเลยนะครับ มีแค่จั่นนี้นะครับ ติดลูกขนาดนี้ก็ 2 ลูกนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูกันต่อไป วันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ